ทุกคนเคยหัดเล่นตัวละครบางตัวเพราะว่าเขาหล่อไหมคะ
แกเรา Tachi มี skin ใหม่เข้ามาเพิ่งเข้ามาวันนี้เลย มาแบบเงียบๆในกิจเติมปองนะคะ เติมกี่ปองก็ได้แล้วก็เข้ามากดรับได้เลย
ของข้าร่ำให้แก่ชีวิตที่สูญสลาย
ตอนนี้ไม่ใช่พี่ขาไก่แล้วนะคะ กลายเป็นพี่หงอนไก่ เอามาลงโหมดธรรมดาก่อนในตำแหน่ง support roaming ตัวมันก็ไม่ได้แบบไม่ได้ nerf อะไรมาหรอกนะคะ แต่เป็นตัวที่ใช้ความพยายามในการเล่นค่อนข้างสูง ดีหน่อยตรงที่เขาปรับให้เก็บ stack buff ฟ้ากับ buff แดงได้แล้ว ดูก็รู้แล้วนะคะว่าใครหล่อสุด
อ๋อบิวโล
สำหรับการที่เราจะมาเล่นพี่คนสวยของเรานะคะ เริ่มต้นเราจะมาช่วยป่าฟาร์มก่อนวิธีเล่นอีกแบบหนึ่งถ้าเกิดว่าเรามากับ
ซึ่ง
mage เราสามารถไป invade ป่าฝั่งตรงข้ามได้เลย ด้วยความที่มันเก็บ stack กับ buff ได้เนาะก็น่าจะตีเร็วขึ้นแล้ว carry ของเราเป็นแวนนะคะ ช่วงต้นเกมเนี่ยเราก็อาจจะมาเล่นกับเขาเยอะหน่อย ก่อนที่ buff มังกรจะเกิดเนี่ยอย่าลืมพา mage เดินคุ้มแม่น้ำด้วยนะคะ mage บางตัวเขาต้องการ ulti ค่ะในการ fight ครั้งแรกถ้าเห็นว่ามันจะมีมุมหนึ่งนะคะ ที่เราเก็บทีเดียว 2 ทิศเลย ถ้าไม่โดน stun ไม่โดนอะไรเนี่ยก็น่าจะเก็บ 4 ทิศได้ไม่ยากค่ะ ตอน skill 1เปลี่ยนดาบเป็นปาดนี่ก็จะเป็น True Damage ด้วย จริงเราชอบเล่น Tachi มากเลยนะคะ แต่สมัยนี้เขาต้องการ roam ธรรมชาติมากกว่า roam fighter ไงพอ roam fighter มันก็ค่อนข้างบางนะก็เลยเรียบร้อยไปเลยอ้าวส่วนทีมเราที่เหลือก็เรียบร้อยไปเหมือนกัน พอเกิดมาใหม่ตอนแรกเราก็ห่วงมังกรค่ะ แต่พอฝั่งตรงข้ามตีไปได้เราก็เลยเปลี่ยนทิศไปเอา Dark Slayer เลย มันก็ดีเหมือนกันแค่ถ้าได้มังกรอ่ะมันจะทำให้เราฟาร์มเร็วขึ้น แล้วก็ถ้าได้ Dark เนี่ยเสี่ยงที่แวนการ์ดจะตี creep เราทั้ง wave หมดด้วย พอเราได้แล้วเราก็กะจะ warp ไปด้านล่างนะคะ แต่เราไม่แน่ใจว่ามันจะต้องรอ creep เดินไปที่ป้อมก่อนหรือเปล่ามันถึงจะ warp มาได้ คือเราค้างนานมากอะแต่สุดท้ายก็มาได้นะคะ เรามาทีหลังใช่ปะก็พยายามคุมไว้เว้ยแต่เราไม่รู้ว่าตอนแรกมีติมี่อยู่มี ulti พอดีเลยกูเปิดเข้าไปเลยนะคะ เพราะว่าตอน ulti มันจะมีเกราะขึ้นมานิดนึงส่งของการที่เรากด
จุดประ
ulti อะก็คือไล่ฝั่งตรงข้ามแล้วก็ต่อเลือดนะคะ เราติ๊กถอยแล้วนะ ถ้าเกิดว่าไม่ถอย mage เราก็ต้องเรียบร้อยไปตามคลิปเลยค่ะ ส่วน fight ไหนที่เราไม่มี ulti เนี่ยเราก็จะพยายามเก็บทิศกับฮีโร่ค่ะบิโลนี่แอบเก็บยากอยู่นะ ติดหินด้วยกู flick ไปไหนเอ่ยพอพลาดแล้วเราออก fight เลยนะคะ ส่วนบิโลตามมาก็เรียบร้อย ฝั่งตรงข้ามป่าเขาตุยนะคะ แล้วเรามี ulti wave creep เรากำลังเดินมาเขาสลับเอาเรียวมามาไว้ด้านล่างค่ะทำการเปิด
ตรงนี้ เรา
ulti ไล่เลยนะคะ แล้วแวน carry ของเราเนี่ยเขาก็รู้ใจเรามากสอยป้อมให้เราอย่างเดียวเลยชื่นใจมาก สุขใดเล่าจะเท่า carry ตีแต่ป้อม แต่เหมือนทีมเราจะโชว์ผลงานด้านล่างเยอะไปหน่อยนะคะ ทีมตรงข้ามแม่งยกขโยงมากันใหญ่เลยแต่ว่านี้ปล่อยดีกว่านะคะ เสียชีวิตมาไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ ส่วนเลนบนมันก็เหมือนจะมีประเด็นบารอนก็แก้ข่าวว่าเล็บยาว
โอ
ไปฟังเสียง Tachi กันดีกว่า
ข้าสามารถบรรเทาความเจ็บปวดจากการจากไปของเจ้าได้
พอเรากดยั่วยูฟังเสียงพิทาชิเนี่ยก็เหมือนจะมีความห้าวขึ้น 300%เห็นไฟที่ด้านล่างแล้วนะคะ ก่อนจะเข้า fight เดินมาเก็บ stack กับมังกรก่อน จากนั้น skill หนึ่งแล้ว flicker เข้าไปแล้ว ulti ต่อเลย แปร
ฟัง
ฟังเสียงคนหล่อแล้วมีพลังว่ะเรายังมี
คือเรา
skill หนึ่งปาดได้อีกหนึ่งรอบนะคะ แต่ว่ามันติด cooldown จ่อด้านหน้าแบบนี้ก็เรียบร้อยเลย และเล่น fighter roam เนี่ยจะให้เราไปกัน carry มันก็กันไม่ได้ใช่ปะโดนซาต้าแรงเหมือนกันนะกันตัวเองกันไม่ได้เลย แต่ fight นี้มันก็จบแล้วนะคะ เราเห็นว่ามังกรเนี่ยมันน่าจะเอาได้เราก็เลยมาเอานะคะ นี่ก็เป็น roam อีกตัวหนึ่งที่เราคิดว่าสามารถโซโล่มังกรเองได้ ถ้าเกิดป่าไม่อยู่ carry ไม่เอาอะไรอย่างเงี้ยเห็นเราก็ดีมากเห็นเราตีอยู่ก็มาช่วยตีแล้วสุดท้ายก็เรียบร้อยนะคะ เราได้มังกรมาบ้านเลยพอดีกับที่
กลับ
ulti เรา cooldown มาพอดีทีมเนี่ยเปิด fight ก่อนที่เราจะเดินไปถึงนะคะ สิ่งที่เราทำก็แค่เดินมาเก็บงานเท่านั้นเอง ของ roam เวลาเราเล่น fighter ส่วนใหญ่เราจะออกเป็น heal ไม่ก็เปิดตานะคะ เพื่อใช้ slow หรือว่ายื้อ fight ให้เรายืนได้นานขึ้น แต่ปัญหาของเราตอนนี้ก็คือ carry ของเรายืนไม่ได้ ก็อย่างที่บอกค่ะว่า Tachi มันก็ไม่ใช่ตัวกันเนาะต่อให้เราจะเก็บ creep แล้วก็เอาตัวเข้ามาช่วยรับ damage ยังไง เราก็กัน carry ไม่ได้อยู่ดีค่ะ แล้วก็อย่างที่เราบอกถ้าสมมติว่าเราเล่น Tachi แล้วเราเก็บ creep ไม่ได้เลยก็เรียบร้อยค่ะเกราะไม่ขึ้นยืนไม่ได้ก็ไม่อีโก้นะคะ ถ้าเขาบอกให้ออกเกราะเราก็คิดว่าออกเกราะมาก็ดีค่ะ เอาไว้ใช้ต่อซาต้าบินด้วยมันจะได้ทั้งทีม กดให้เขาดูนะคะว่ามันจะ cooldown 41 วิช่วงที่ได้เล่น fighter หรือว่า mage roam เนี่ยจะพยายามใช้ skill เช็คพุ่มบ่อยๆค่ะ แบบถ้าเจอตัวฝั่งตรงข้ามโผล่หน้าออกมาก็ skill ปาดไปเลยต่อเลือดให้เขายืนยากอะไรอย่างนี้ เดินกลุ่มตรงแม่น้ำไว้นะคะ ให้ carry กับ mage ไปเคลียร์ creep ได้ง่าย คือเราเห็นเขาว่าอยู่ตรง L ซ้ายนะคะ ก็เลยแบบใช้ skill เช็คเรียบร้อยซาต้าเสีย flicker ไปนี่เรานึกว่า mage จับได้นะคะเราก็เลย ulti เข้าไปเลย ไม่เป็นไรนะคะ skill มันใกล้พอที่ทำให้เราปาดไปโดน carry ฝั่งตรงข้าม แต่ตีมี่เรียบร้อยไปก่อนงงมากหันมาปาดเก็บซาต้าได้ต่อพอดี รออะไรเราเปิดมังกรต่อเลยนะคะ ทีมเห็นเราอ่ะเขาก็ต้องมาช่วยเราตีค่ะ มีป่ามาช่วยแล้วหนึ่งแล้วที่เหลือคือโดนบิลโลไล่มานะคะ เราเก็บ stack แล้วออกมาช่วยป่าทำ damage อะบิลโลก็โดนไป 2,700แล้วก็เรียบร้อยได้ dark มาแล้วก็ทำความได้เปรียบเลยนะคะ ตีป้อมค่ะได้กี่ป้อมก็เอาตอนแรกนึกว่าจะได้ป้อมบนด้วยแต่ซาต้าแม่งจิกแรงเกินบินไม่เผื่อแผ่ใครเลย แล้วก็เป็นอีกครั้งที่เราจะต้องปล่อยแวนให้ฝั่งตรงข้ามไปนะคะคือตีมี่มันก็ปุ่งแรงอะตีมี่กดชุบทันนะคะ แต่เราจะ skill เจาะตีมี่เลยแล้วก็เรียบร้อย แล้วก็เป็นเวลาเดียวกับที่ทีมเราคืนกำไรให้กับสังคม ได้เวลามาเปลี่ยนของแล้วนะคะ แล้วก็จะซื้อเป็นกันเวทมาด้วยชิ้นหนึ่งวิ่งแจ้นไปซ้อนคีร่าที่เลนบนนะคะหา carry กับ mage ฝั่งตรงข้ามค่ะแล้ว ulti ใส่โอ้ยดาวซี่ก็แรงใช้ได้นะ เป็นจังหวะเดียวกับที่แวนโดนจิ้มอยู่ด้านหลังนั่นแหละคือเราก็กดเกราะทันนะคะ แล้วก็กลับมาไล่เรียวมาต่อแล้วก็เรียบร้อย คือเราไปต่อไม่ได้นะคะ เพราะว่า carry ของเรา low มาก ต้องมาโซนไว้ที่หน้า God Slayer อีกทีค่ะ พอดาซี่จับสวยแบบนี้แล้วก็ ulti เปิดเข้าไปเลย ด้านหลังเป็นไงไม่รู้แต่ด้านหน้าคือซาต้าเรียบร้อยกัน carry ไม่ได้นะคะ แต่ว่าทำให้ฝั่งตรงข้ามตุยได้ ฝั่งตรงข้ามตุย4ทีมเราก็มีคีร่าเนี่ยแหละค่ะที่เข้าไปตีบ้าน เกมนี้ก็เลยเรียบร้อยชนะมาได้สะใจว่ะได้เล่นคนหล่อหลังๆ เราไม่ค่อยได้เล่น Tachi แล้วนะคะ เพราะว่าทุกคนจะหาแต่ roam ธรรมชาติไง ใครไม่ใช่ main Tachi แต่ชอบคนหล่อมี skin นี้ไว้ก็ไม่เสียหายนะคะ อย่าลืมไปกดรับกันด้วยนะคะ